โอ๊ยแดดร้อน
ไม่มีเมฆแม้แต่ก้อนเดียวเลยวันนี้ร้อนมาก
จริงพี่แอบวิ่งตามหลานไปเมื่อกี้แป๊บนึงนะ
ไหวไหวกันไหมเนี่ยไหวกันไหม
หาหาอะไรดื่มหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวมาเติมความสดชื่นกันหน่อยดีกว่าพวกเราอ่ะ
จริง
มานี่มานี่ตามมาตามมา
อ่าเชิญเราก็ปล่อยให้น้องๆเด็กๆเขาเล่นเล่นกันไป
พี่แต่บอกตรงนะมาคุยกับสองคนนี้นะรู้สึกอิจฉา
ทำไม
เพราะว่าหน้าเขาใสมากจริง
แล้วเขาต้องเรียกว่าหน้าสู้แดดรู้ป่ะ
ใช่
เวลาโดนแดดไปยังยังเปล่งอยู่เลยไม่ต้องห่วงอะไรอย่างเงี้ย
หลานนี่คือหลาน
นี่หลานนี่คือญาติมาบอกว่าที่เป็นกรุ๊ปใหญ่ครับจะเกือบสามสิบคนแล้วฮะ
โอ้โห
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้วล่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมเก้าอี้นะฮะนั่งเลยบีมก็มีประเด็นอยู่ไม่ใช่เหรอตอนที่ลูกออกมาแฝดลูกสาวอะที่ว่าลูกไม่ยอมให้อุ้มอ่ะคุณก็แบบดราม่าไหมส่วนตัวนิดนึง
ก็คือไม่เครียดเฉยๆว่าแบบทำไมลูกสาวไม่เอาเราเลยอะไรเงี้ยแต่คือถามคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าลูกสาวปกติก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาผู้หญิงเอาแม่เป็นหลัก
แต่ตอนนี้เขาเริ่มจำ
แต่ตอนนี้ก็เริ่ม
เริ่มเอา
ใช่เริ่มจำได้แล้วและอีกอย่างหนึ่งคือช่วงช่วงที่เรามีใหม่ๆอะครับงานเยอะด้วยก็อาจจะไม่มีเวลาได้เลี้ยงเขา
ไม่แล้วพอมีลูกสาวแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคนเป็นพ่อเนี่ยปกติจะชอบติดลูกสาวจริงไหม
ก็รู้สึกว่าเขาน่ารักเป็นพิเศษอะเวลาจะชอบเวลาเขาโซฟหรืออะไรอย่างเงี้ย
จนทุกวันนี้คนอื่นก็เรียกตามว่าเป็นคนสวยหมดแล้ว
สวย
ต่างกันไหมอะลูกชายกับลูกหญิงเนี่ยมันต่างกันไหม
ผมมีความรู้สึกว่าเขาน่าทะนุถนอมกว่าอะไรนะพูดตรงๆเขาจะมีความแบบละมุนอะไรแปลกๆเด็กผู้หญิงนะครับ
แล้วแล้วมีคนหลงลูกสาวคุณไหม
น่าจะคุณย่าแหละคุณย่าชอบเด็กผู้หญิงพอมีหลานสาวขึ้นมาเขาก็จะมาบ้านบ่อยมาถึงก็จะต้องแบบขออุ้มสักทีนึงย่าก็จะมีเคล็ดลับสร้อยจี้ต่างๆสะบัดสะบัด
คือเด็กเขาก็จะชอบแบบอะไรที่มันแบบวิบวับวิบวับ
แต่เราอะถือว่าโชคดีนะที่มีคุณย่าสายเปย์อะเล่นแบบว่าจัดทริปมาให้หมดทุกอย่าง
จริงๆออยเป็น
ออยเหรอ
คิดกับพี่เอ็มแต่คุณย่าจะเป็นสาย support ก็คือจะมาเธอก็แบบต้องจ่ายอะไรจ้าย่าก็จะ
เป็นคนจ่ายถือเงินถือเงิน
อ๋อถือเงินโอเค
เราเป็นฝ่ายคิดคุณย่าจ่ายจริงมีลูกเยอะๆอย่างเงี้ยมันมีความสุข
เหมือนมันมันครบแล้วอยู่ในครอบครัวบางคนก็อาจจะต้องมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราเคยขัดแย้งกันบ้างไหมในวิธีการเลี้ยงลูก
จะมีแค่ว่าบีมดุลูกแล้วยิ้ม
และยิ้ม
เดี๋ยว ดูแต่ยิ้ม
อย่างน้องพีเนี่ยชอบแบบประมาณ
ไอ้รอยที่แขนเนี่ย
อ่าบางทีเขาเดินมาข่วนเราอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเฮ้ยข่วนได้ไงเราก็จะดุเขาแบบว่าดุแบบโกรธเลยจริงๆแต่ว่าพอสักพักหนึ่งเขาก็จะแบบเขาจะทำหน้าซึมนะแต่ว่าสักพักหนึ่งเขาจะคอยยิ้มปากเงี้ย
ใช่
เวลาดุนะมันจะซึมแป๊บเดียวแล้วมัน
แล้วเรามองเขาอะเราก็จะรู้สึกว่าแบบ
โอ๊ย
โกรธไม่ลง
เอ
แล้วเราก็จะเผยยิ้มออกมาแม่เขาจะสังเกตอยู่เพราะว่าเขาเป็นคนแบบ เวลาดุลูกเธอห้ามยิ้มนะ
มันดูไม่จริงจังไงแล้วเดี๋ยวมันนึกว่ามันสนุกเล่นได้
คือมัน ยากมากเลยเพราะว่ามันเจ้าเล่ห์
อันนี้อันนี้
เขารู้ว่าเรารักเขามากจนแบบเราไม่สามารถแบบดุเขาไปจนสุดทางได้
เอามาถึงเรื่องนี้มากดีกว่าคุณโอ๋
เรื่องลูกไม่ทะเลาะทะเลาะกันเรื่องติดโทรศัพท์
ใครติดมากกว่ากันครับ
อายกมือ
นะยกมือ
เดี๋ยวนี้มันคือทุกอย่างงานเงินอะไรมันอยู่ในโทรศัพท์หมดอะไรเงี้ยบางทีเราก็ใช้โทรศัพท์มากจนเกินไป เวลาแบบว่าอยู่กับเขาบางทีก็สนใจแต่แบบ
ขนาดไหนคุณเล่าเลเวลหน่อยว่าคุณติดขนาดไหน
ทั้งวันน่ะสมมติดูทีวีอยู่ก็ยังถ่ายโทรศัพท์กินข้าวก็ถ่ายโทรศัพท์คือทุกอย่างเข้าห้องน้ำคือโทรศัพท์อยู่ติดตัวตลอดแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งแกจะถึงเวลาเอาลูกขึ้นนอนใช่ไหมคะมีเขาก็ดูโทรศัพท์อยู่เขาพูดว่าไปออยเอาลูกขึ้นนอนได้ละออยก็ลุกขึ้นมา หยิบของเพราะว่าของเยอะจัดนู่นจัดนี่เอาก็แบบอ่ะลูกเก็บของเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังถ่ายโทรศัพท์เอาเอาลูกขึ้นห้องได้แล้วก็ยังถ่ายโทรศัพท์จนเรารู้สึกว่า ก็รออยู่คนเดียวเนี่ยถ่ายโทรศัพท์แล้วก็แบบไปขึ้นห้องไม่รอแล้วปล่อยนั่ง
เอาลูกผมลากลูกขึ้นไปหมดคนเดียว
ใช่ถือของถือทั้งแบบทุกอย่างขึ้นไปไม่รอละ
บางทีเราอยู่ในจังหวะที่แบบว่าเฮ้ยมันทำอะไรติดค้างอยู่แล้วเราก็แบบว่าเอ้ยขอขอจบตรงนี้ก่อนได้ไหม
แล้วคุณรู้ตัวไหม
รู้ตัวครับ
แล้วทำไมถึงไม่จบก่อนแล้วค่อยเรียกให้ขึ้น
ทำไมทำไม
เขามีอะไรต้องทำเยอะแยะมากมายเราคิดว่าเราสามารถเสร็จภารกิจของเราได้ก่อนที่เขาจะทำเสร็จ แต่เราพอเขาเสร็จแล้วเรายังไม่เสร็จ
เรายังไม่เสร็จ
อันนี้พูดเรื่องโทรศัพท์
พูดเรื่องโทรศัพท์
แล้วออยติดบ้างไหมออยเขาเป็นคนติดโทรศัพท์ไหมคะ
ก็จริงๆก็ชอบดูไถ่นู่นไถ่นี่แต่ว่าส่วนจะติดหลังจากที่เอาลูกนอนแล้วประมาณสักสามทุ่มมันก็จะนั่งไถ่ไม่รู้ไถ่ดูอะไรดูแป๊บๆหนึ่งห้าทุ่ม
อ่า
อาบน้ำก็จะเสร็จเที่ยงคืนตีหนึ่ง
คือเขาอ่ะเขาเองก็ติดโทรศัพท์เหมือนกันอ่าแล้วแล้วเราก็จะเป็นห่วงเขาเรื่องนี้ด้วยครับเพราะว่าบางทีเหมือนแบบเวลาตอนกลางวันเนี่ยเขาใช้เวลาในการแบบดูแลนู่นดูแลนี่ไปหมดแล้วเขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้ตัวเองพอถึงเวลาที่เขาจะมีเวลาดูแลตัวเองเขาก็เอาไปถ่ายโทรศัพท์
แต่เมื่อกี้แอบเห็นสายตาออยนะพอมีพูดว่าเขาก็ติดโทรศัพท์เหมือนกันออยอย่างเงี้ย
ไม่แต่คุณติดหนักถึงขนาดว่าเผลอหลับไปเลยเหรอวันๆบางทีนอนแค่สองชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
ก็บางทีเวลาเรานอนผิดเวลามันจะหลับยากค่ะพี่ป๋อออยก็จะดูโทรศัพท์กดสิว
อะไรนะ
เหมือนกันเลยอ่ะ
กดสิว
เฮ้ยจนตัวเองอะมาคิดว่าเราโรคจิตหรือเปล่า
ใช่ออยก็รู้สึกแบบทำไมฉันชอบดูอะไร
โอเป็นโอเป็นอันเนี้ยพี่ตอบได้เลยว่าโอโรคจิต
มันเพลินแล้วมันก็จะหลับใช่
บางทีผมต้องเป็นคนปลุกเขาอะครับแล้วเราก็จะแบบ บางทีจะปลุกเขาก็ก็กลัวกลัวเขาจะแบบหงุดหงิดอ่าก็จะค่อยๆที่รักตื่นได้แล้วนะ
น่ารักอ่ะ
ก็หงุดหงิดผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้วตอนนี้
ทำไมก็ไม่รู้อ่ะมันเหมือนแบบมันคงเหนื่อยมั้ง
เออมันเหนื่อยแหละลูกสี่อะเข้าใจเลย
ตาขวางขึ้นไปแล้วบางทีพอออกไปนอกห้องน้ำไปนั่งหลับต่อหน้าห้องน้ำอีกอ่ะ
เข้าใจคนเป็นแม่เข้าใจเลยอ่ะมีเหยี่ยวข่าวมาบอกอีกแล้วว่า
โอ้เหยี่ยวข่าวเลย
ข่าว
อุ้ย
คลิปหนึ่งออยแบบโกรธบีมมากถึงขั้นต้องลงไอจีประจานสามี
ขนาดนั้นเลยเหรอออย
ไปโอซาก้าค่ะไปพักโรงแรมหนึ่งเขาก็จะมีเตียงสองชั้นมีเตียงเด็กมีเตียงผู้ใหญ่แล้วออยกับบีมเนี่ยนอนแยกห้องกันมาแบบจะสองปีแล้วมั้งเขาก็เอ้ยดี มีเตียงเด็กเตียงผู้ใหญ่เนาะเราจะได้นอนรวมเตียงเดียวกันสักทีหนึ่งไม่ได้นอนร่วมเตียงมาสองปีแล้วลูกก็ไปเลือกนะฉันจะนอนข้างบนนอนข้างล่างแต่พอหลับจริงๆก็คือหลับกับเตียงพ่อ
อ่า
แล้วกลายเป็นว่าออยต้องมานอนอีเตียงสองชั้นแทน
ให้ผมพูดอะไรบ้างได้ไหม
อ่าคุณแล้วครับเชิญครับ
คือผม เอาลูกหลับเสร็จแล้วก็คือตั้งใจว่าเนี่ยจะอุ้มลูกไปนอนเตียงสองชั้นแหละแต่ว่าพออุ้มจริงๆอ่ะเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะมันเราไม่สามารถอุ้มลูกแล้วสามารถปีนขึ้นไปบนชั้นสองได้เพราะว่ามัน
อันตราย
สูงไปสูงไป
อันตรายเออมันทำไม่ได้
สูงไป
ก็เลย
ให้เขานอนบนเตียงไปก่อนแล้วเราก็นอนรอเมียจนกระทั่งเผลอหลับไป
อ่า
แล้วก็ปิดไฟทั้งห้องเลยค่ะ
อ่าแล้วทำไมต้องถ่ายถ่ายลงไอจีคืออะไร
อารมณ์ก็แบบอยากระบายเนอะแต่ว่าจะพูดมากก็ไม่ได้มันเหมือนแบบไม่งามมันก็ถ่ายรูปประตูคือไอ้ห้องนั้นมันเป็นห้อง master ใช่ไหมคะแล้วมันก็มีประตูกั้นแล้วค่อยเป็นเตียงเด็ก ออยก็เริ่มประตูปิดเพราะว่าออยต้องเปิดไฟในการที่แบบเขียนไดอารี่นู่นนี่ทำอะไรจัดของอะไรอย่างเงี้ยปิดประตูเสร็จแล้วรู้สึกว่าเนี่ยมาเที่ยวกันสี่คนเนาะเพราะฉันนอนอยู่เตียงสองชั้นฉันนอนคนเดียวอะ
โอ้ยคุณแม่
ก็เลยถ่ายรูปแล้วก็เขียนแบบ good night สั้นๆอย่างงี้เขาไม่รู้ตัวนะ
อ่ะ
ไม่รู้แต่ว่างงเฉยๆบอกว่าเอ้ยถ่ายรูปประตูแล้วเขียน good night good night อะไร
โอ้ยถ้าเป็นโอเหรอ
อืม
นอนแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจีนกับเรื่องราวไปหมดเลย
อ่ะเรียบร้อย
แต่ว่า
ไงออยอ่ะ
อย่างคุณบีมอ่ะถึงไปก่อเรื่องอะไรมาเนี่ยคุณดูน่ารักไงคุณน่าจะมีวิธีการง้อ
จริง
ที่แบบว่าเขาไม่ไม่โกรธนานใช่ไหม
เชื่อไหมว่าผมแบบง้อยังไงอ่ะคือเขาเป็นคนที่แข็งมาก
คุณมอง
ไม่ทำอะไรเลยฟังอยู่ว่าจะพูดอะไร
สายตาเขา
คือเขาเขาค่อนข้างเป็นคนใจแข็งนะครับถ้าเขาตัดสินใจว่าเขาจะโกรธนะเขาจะโกรธก็ต้องให้ระยะเวลาเขานิดหนึ่งแต่เราก็จะบอกแหละ
เออเวลา
เราก็ต้องคุย
แต่ก่อนนานกว่านี้ค่ะ
กี่วัน
โอ้ยบางทีเป็นอาทิตย์เลยสมัยก่อนนะ
สบายแล้ว
อ๋อสบาย
แค่สี่วันนี่สบายแล้วนี่เป็นอาทิตย์เลย
ใช่ขอสี่วันเหรอ
ทิ้ง
ตัดตัดออกไปเลย
พูดอะไรมาก็ตอบน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนก่อนมีลูก
ตึงตึง
แต่เขาบอกว่าแบบงอด้วยสภาพคล่องทางการเงิน
คือเขาชอบบอกว่าแบบว่าเธอจะให้เราหายโกรธนะเธอก็โอนเงินมาเรื่องมันก็จบ
โอนเป็นล้านเลย
ไม่ไม่อันนี้มันวันเกิด
วันเกิดใช่ไหม
เขาจะถามว่าอยากได้อะไรแล้วออยก็รู้สึกว่าสิ่งที่อยากได้มันฟุ่มเฟือยไงแล้วออยก็เคยบอกเขาว่าโอนเป็นตังค์ละกันเราจะได้เก็บตังค์ เขาก็บอกไม่ได้จะให้เป็นของเท่านั้นแต่พออยู่ดียังไงก็ไม่รู้ที่ผ่านมาเขาก็โอนเป็นเงินให้
เจ็ดหลัก ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
เขาเป็นคนไม่ใช้ครับ
ครับ
เขาเป็นคนชอบเก็บ แล้วผมก็รู้สึกว่าคือผมเก็บกับเขาเก็บมันก็เหมือนกันสุดท้ายมันก็ไปอยู่ที่ลูกอยู่ดี
ใช่
ก็เลย
เพราะฉะนั้นโอนไปเลย
เขาดีกว่าเขาสบายใจด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้ให้อะไรบางอย่าง
สบายใจด้วย
ง้อเมียอะไรเนี่ย
หน้าเขาใสมากเลยนะพี่
ใช่ใช่
ดูออยด้วย
อย่างอย่างเราเนี่ยสู้ไม่ได้เราสู้แดดไม่ได้แต่เขาอะหน้าสู้แดดได้เลย
สู้แดดมาก
สองผัวเมียหน้า
ลูกอะไร
อยากเล่นน้ำแบบ
เฮ้ยลูกๆเรียกแล้วคุณ ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวผมไปเล่นกับลูก
ไปไปคุณไปเล่นกับลูกก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ
นะ
ไปแล้วพ่อไปแล้วเชิญครับ
เดี๋ยวเจอกัน